กลับมาติดตามข่าวค่ำ NBT กันต่อนะคะ ภารกิจของนายกรัฐมนตรีตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ยุโรปนะคะ คือตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เยอรมนีแล้วนะคะ
ค่ะ
ไปเยอรมนีเนี่ยนายกรัฐมนตรีบอกว่าโอ้เบอร์ลินอากาศเย็น เพราะฉะนั้นไม่ลืมที่จะต้องมี
ผ้าขาวม้าค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นผ้าขาวม้าจากพี่น้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ เอาไปเป็นผ้าพันคอให้ความอบอุ่นที่นั่นด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเดินทางไปเยอรมนีนะคะ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาพิเศษนะคะ ในงานที่มีชื่อว่าเป็นมหกรรมอสังหาริมทรัพย์นานาชาติที่ฝรั่งเศส เพื่อเชิญชวนชาวต่างชาติมาร่วมลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
วันที่ 12 มีนาคมเวลา 11:10 น.ตามเวลาท้องถิ่นเมืองคานส์ สาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่ากรุงเทพ 6 ชั่วโมง ณ ปาเลสเดเฟสติวัล นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เข้าร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมอสังหาริมทรัพย์ระดับนานาชาติ หรือ MIPIM 2024 และกล่าวปาฐกถาพิเศษในงานสัมมนาหัวข้อ Better Infrastructures in an Age of Risk, Scarcity and Emergency เพื่อแสดงวิสัยทัศน์ และแบ่งปันประสบการณ์ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย โดยนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลไทยเน้นย้ำถึงการให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยเชื่อมั่นว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ดี และการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังจะเกิดขึ้น จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยให้ความสำคัญกับ 3 ด้านหลัก ได้แก่ ด้านศูนย์กลางการบิน รัฐบาลวางแผนที่จะเปลี่ยนประเทศไทย ให้เป็นศูนย์กลางการบินหลักของภูมิภาค ภายในทศวรรษนี้ ด้านโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมทะเลอ่าวไทยและอันดามัน Land Bridge Project เป็นรากฐานสำคัญของการเชื่อมต่อทางทะเลในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก เนื่องจากปัจจุบันพึ่งพาช่องแคบมะละกาในการเดินทางระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งในแต่ละปีเรือจำนวน 90,000 ลำ ต้องแล่นผ่านเส้นทางน้ำที่คับคั่ง ส่งผลให้การจราจรเคลื่อนตัวได้ช้า และด้านโครงสร้างพื้นฐานพลังงานสีเขียว ซึ่งโครงการและการลงทุนที่สำคัญส่วนใหญ่นับจากนี้ ล้วนต้องการเข้าถึงพลังงานหมุนเวียน ในราคาที่เหมาะสมและเชื่อถือได้ นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่า การเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ เพื่อมาดูงาน เนื่องจากประเทศไทยมีการพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานหลายประการ อาทิ แลนด์บริดจ์ ท่าอากาศยาน ก่อนที่ปีหน้าทางไทยจะมาร่วมแสดงในงาน เพื่อดึงดูดนักลงทุนทั่วโลกมาร่วมลงทุนเมกะโปรเจกต์ในไทย
ก็คือเอามาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งผมประกาศไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าจะมีการอัปเกรดนะครับว่าจะทำยังไงบ้างนะครับเอาตัวเลขเอาเรื่องของ tourism มาเพราะปีหน้าเป็นตัวปียิ่งใหญ่ของ tourism เราเหมือนกันนะครับเราอาจจะเอาเรื่องของ Land Bridge มาด้วยเรื่องของ Infrastructure Upgrade มาเป็นเรื่องของท่าเรือน้ำลึก มาเป็นเรื่องของ High Speed Train นะครับที่ลิงก์3 airport เข้าด้วยกัน นะครับและ airport ใหม่ๆที่เราจะเริ่มทำขึ้นมา เดี๋ยวนี้ขอดูก่อนว่าตอนนี้ทุกคนก็ทำอะไรกันแล้วอะไรที่จะเป็นตัวดึงดูด นักลงทุนเข้ามาพูดคุยกับเราบ้างนี่คือจุดประสงค์ใหญ่ที่คราวนี้ที่มาเนี่ยคือมาศึกษานะครับแล้วก็พอปีหน้าก็จะไปทำ ของใหม่ๆนะครับ
และเวลา 17:40 น.คณะของนายกรัฐมนตรีได้เดินทางต่อไปที่กรุงเบอร์ลินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สำหรับภารกิจแรกที่กรุงเบอร์ลินวันนี้เวลา 8:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นที่โรงแรมแอดลอนเคมปินสกี้กรุงเบอร์ลิน นายกรัฐมนตรีได้พบกับนายโทมัสเชฟเฟอร์ผู้บริหารบริษัทโฟล์คสวาเกนเพื่อเชิญชวนในการลงทุนเป็นฐานการผลิตรถยนต์โฟล์คสวาเกนซึ่งเป็นที่นิยมในภูมิภาคเอเชีย โฟล์คสวาเกนกรุ๊ปเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยรับผิดชอบแบรนด์รถยนต์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดอาทิ ออดี้ เบนท์ลีย์ ดูคาติ ในปัจจุบัน เวลา 9:30 น.นายกรัฐมนตรีพบกับนายรุตเกอร์ ไวท์เบิร์ก ผู้บริหาร Infineon Technology AG โดยบริษัท Infineon Technology AG ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2542 สร้างสรรค์และผลิตเทคโนโลยีล้ำยุครวมถึงคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ใช้สำหรับควบคุมระบบและเซมิคอนดักเตอร์เซนเซอร์และผลิตภัณฑ์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าอีกทั้งบริษัทมีผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นที่รับรู้ในการผลิตสินค้าจำนวนมาก โดยนายกรัฐมนตรีหารือเพื่อเชิญชวนมาลงทุนในไทยอีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน